หลังจากที่คุณมิกนะมีการโพสต์เรื่องของค่าไฟ แพงขึ้นมาถึง หมื่นหกพัน
ครับ
นะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้มากมายเลยครับ ล่าสุดครับหลายคนก็เหมือนเป็นการมาขอบคุณคุณมิกนะเพราะว่าผู้ใหญ่ที่ทราบเรื่องอ่ะก็มีการเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
อืม
ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาแก้ปัญหาพร้อมกับฝากถึงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้ช่วยมาตรวจเรื่องของสายไฟที่บ้านเพราะว่าสงสัยว่าบ้านมันก็แค่ชั้นเดียวทำไมค่าไฟถึงสูงขนาดนี้ครับ
นอกจากนี้ครับยังเผยกับทีมข่าวว่าดีใจมากๆที่หลายคนเนี่ยเข้ามาขอบคุณ เพราะว่าตอนแรกกลัวคนไม่เข้าใจกลัวโดนดราม่าแต่หลังจากผลลัพธ์ออกมาในทางที่ดี ตนก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
สิ่งที่ได้รับกลับมามันมันดีเกินคาด ผู้ใหญ่ใจดีรีบ take action ช่วยประชาชนเลยทันที และผมว่าสิ่งที่ผมดีใจที่สุดคือคนมาขอบคุณมากกว่า คนเขียนเข้ามาขอบคุณโทรเข้ามาขอบคุณเยอะมากจนผมเองยังตกใจว่าแบบทำไมขอบคุณเราเยอะขนาดนี้ แสดงว่าเอฟเฟกต์หลายคนจริงๆ และเพียงแค่สิ่งที่เราทำมันทำให้คนอื่นโอเค แค่นี้ผมว่าผมก็บรรลุแล้วครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นดาบสองคมการที่ผมจะออกมาพูดเรื่องค่าไฟแพงกลัวคนมาด่ากลัวคนมาดราม่าแต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าผลมันออกมาดีเกินคาดแล้วกลายเป็นเราดีใจมากกว่าที่เราได้ช่วยคนอื่นและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าเมื่อทุกคนมีปัญหาเหมือนกันมีผู้ใหญ่พร้อมที่จะเอื้อมมือเข้ามาช่วยเสมอดังนั้นก็โอเคก็อาจบางทีมันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ใจเย็นๆใครที่เจอปัญหาอยู่นะตอนนี้ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆ
ครับพี่มิคขอบคุณมากนะครับดูแลตัวเองนะครับพี่มิคครับ
ครับได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ